ใครว่าบรรดาดาราเขาจะมีแต่ moment happy happy ดันว่าไม่จริงค่ะ ก็แหมเป็นคนเหมือนกันฮีฮีชีชีเขาก็ต้องมีอารมณ์กันบ้าง ว่าแต่ดันชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าดาราเนี่ยเขาชอบนอยเรื่องอะไรกัน เริ่มรายแรกกันหนุ่มเป้อารักษ์กันเลย
นอนน้อยครับ ตื่นมาแล้วไม่มีแรงทำงานทำงานเยอะกลางคืนไม่ค่อยนอนชอบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ว่าแต่ทำอะไรดึกๆดื่นๆให้ดันไปช่วยไหมคะ จะได้นอนไวๆ หันมาเมาส์กับคุณน้องปากจูอย่างน้องต่อกันบ้างดีฝ่าอะวัยฮอร์โมนแปรปรวนเยี่ยงเนี้ยนอยเก่งละสิ
เรื่องละนอยที่สุดคือเรื่องตอนกำลังถ่ายทำงานนะฮะเพราะว่าเรายังใหม่เรายังไม่เก่ง เราจะนอยตัวเองทุกครั้งที่เราเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเราเล่นไม่เต็มที่ อันนี้นอยนอยจริง
ก็มือใหม่ป้ายแดงซะขนาดเนี้ย ใครๆเขาก็เข้าใจ แต่อย่ามาทำปากจูใส่ดันบ่อยๆก็แล้วกัน ดันเขอ ด้านหนุ่มกวาง AB Normal ล่ะคะ รุ่นเนี้ยหน่อยเรื่องอะไรดี
ผมว่าผมไปนอยตอนช่วงที่อายุระหว่างกำลังจะมาถึงวัยที่จะต้องรับผิดชอบอะไรบ้างแล้วใช่ไหมครับก็เหมือนแบบเรายังปรับตัวไม่ทันจากเด็กอยู่แล้วก็ต้องมารับผิดชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะรู้สึกเครียดรู้สึกนอยบ้างอะไรเงี้ยก็จะใช้วิธีแบบถ้ามันเครียดจัดๆมากๆอะไรเงี้ยก็จะหนีไปเที่ยว
ว่าแต่หน่อยเรื่องเนี้ยเมื่อกี่ปีมาแล้วล่ะคะคุณขา ปิดท้ายท้ายสุดกับหนุ่มบีม ศรัณยูกัน รายเนี้ยที่เด่นดูจากผืนหน้า ก็รู้ว่าหน่อยเก่งชัวร์
นอยเหรอครับ ก็คงแบบเป็นคอมเมนต์จากผู้ไม่หวังดีในโลกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยมั้งบางทีแบบ เขาเกิดมาเพื่อจะมาแบบดูอคติกับคนหรืออะไรเงี้ยบางทีดาราหลายคนไปดูเนี่ย ก็เสียกำลังใจในการใช้ชีวิตหรือว่าทำงาน แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวนี้ผมเลือกที่จะเป็นคนด้านชากับรอบด้าน แล้วมันจะอยู่ได้อย่างมีความสุขครับ
เยี่ยงเนี้ยแหละที่เขาเรียกว่ายิ่งเลอะยิ่งมากประสบการณ์ละคะคุณผู้ชม